สวัสดีค่ะ เด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูกนกวรรณถาวรพรหรือครูฝนค่ะ วันนี้เด็กๆมาเรียนรู้หน่วยอารมณ์ ความรู้สึก และความต้องการกันนะคะ ครูฝนมีเพลงมาฝากเด็กๆ เราไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ
หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงแล้วรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้างคะ เรามารู้จักอารมณ์ความรู้สึกต่างๆกันนะคะ ดีใจ โกรธ เสียใจ กลัว ต่อไปเรามารู้เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เราดีใจมีความสุข Happy ตัวอย่างเช่น ได้ของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครู ได้ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวสวนสัตว์ หรือได้ทำกิจกรรมต่างๆ ได้รับประทานอาหารที่ตนเองชอบ เช่น ไอศกรีม ขนมเค้ก ได้เล่นในสิ่งที่ตนเองชอบ เช่น ได้ปั่นจักรยาน ได้เล่นของเล่น เรามาเรียนรู้เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เราเสียใจเศร้ากันบ้างค่ะ Sad ตัวอย่างเช่น เสียใจเมื่อสิ่งที่ตนรักหายไป เสียใจเมื่อตนไม่ได้เล่นของเล่น เสียใจเพราะเกิดอุบัติเหตุกับตนเอง เช่น หกล้ม เสียใจเพราะไม่ได้สิ่งของที่ตนเองต้องการ ต่อไปเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เรากลัว Afraid ตัวอย่างเช่น กลัวเสียงดัง เช่น เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า กลัวสัตว์ที่ดุร้าย เช่น สุนัข กลัวแมลงต่างๆ เช่น แมงมุม กลัวความมืด เช่น กลัวผี มาดูเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เราโกรธโมโห Angry ตัวอย่างเช่น โกรธเมื่อเพื่อนแย่งของเล่น โมโหเมื่อไม่ได้สิ่งของ โมโหเมื่อเพื่อนแกล้งหรือถูกรังแก โกรธเมื่อเพื่อนไม่ให้เล่นด้วย หลังจากที่เราได้เรียนรู้อารมณ์ความรู้สึกจากเหตุการณ์ต่างๆแล้ว เรามาทบทวนคำและคำศัพท์กันค่ะ ทบทวนคำและคำศัพท์ 1 ดีใจ happy 2 เสียใจ sad 3 กลัว afraid 4 โกรธ angry ครูฝนมีบททดสอบมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เริ่มกันเลย แบบทดสอบ เมื่อคุณแม่พาไปเที่ยวทะเล เด็กๆจะรู้สึกอย่างไร เรามาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ 1 ดีใจ 2 เสียใจ 3 โกรธ 4 กลัว เด็กๆคิดว่าเป็นข้อใดครูฝนจะจับเวลาแล้วนะคะ เริ่มค่ะหมดเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ เมื่อคุณแม่พาไปเที่ยวทะเล เด็กๆจะรู้สึกดีใจ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนหน่วยการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูฝนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย